เรียนประธานสานฝันพี่สู่น้องนะคะ ขอสวัสดีคณะแล้วก็ผู้ติดตามทุกคนนะคะ รวมถึงผู้ติดตามสานฝันพี่สู่น้องค่ะ แล้วก็คุณครูและผู้ปกครองนักเรียนทุกท่านนะคะ หนูก็ขอเป็นตัวแทนกล่าวพูดในวันนี้นะคะ ให้กับชาวบ้านแล้วก็เด็กๆอุ้มผางคีทุกคนค่ะ แล้วก็เนื่องในวันนี้นะคะ พวกเราก็ทั้งชาวบ้านแล้วก็คุณครูนะคะ ได้มีโอกาสต้อนรับคณะ พวกเราก็รู้สึกยินดี แล้วก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งนะคะ ที่ได้พบกันในวันนี้ แล้วก็อยากจะบอกว่าขอบคุณมากๆนะคะ ทางคณะเป็นอย่างยิ่งที่ได้มามอบความสนุกสนานให้กับชาวบ้านแล้วก็เด็กๆทุกคนนะคะ รวมทั้งมอบทั้งผ้าห่มแล้วก็เสื้อกันหนาวให้กับชาวบ้านแล้วก็เด็กๆเลยค่ะ ก็ สุดท้ายก็อยากจะบอกว่า พวกเราดีใจนะคะ แล้วก็มีความสุขมากค่ะ ที่ได้รับโอกาสดีๆ จากคณะสานฝันพี่สู่น้องในครั้งนี้นะคะ ถ้า มีโอกาสก็อยากจะให้ทางคณะกลับมาเยี่ยมเยียนอีกครั้งนะคะ พวกเรา ชาวบ้านแล้วก็เด็กๆไม่มีอะไรจะมอบให้นะคะ พวกเราก็มีแต่ความรู้สึกตื้นตันใจแล้วก็อยากจะบอกว่าขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณค่ะ